สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกเพื่อนๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับพี่ๆก็ ของเราเมื่อวานนี้น่าเสียดายนะครับแนวทางจะใช้คำว่าสลับกันก็ได้นะครับเนาะหวยลาวสตาร์ไปออก V VIP นะครับ VIP มาออกหวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมเนาะ หวยลาวสตาร์นะครับผมให้เจ็ดกับสามไปนะครับผลที่ออกสอง หนึ่ง หกกับศูนย์ แปดนะครับพี่ๆอันนี้ก็หลุดไปนะครับเนาะไม่มานะครับ ส่วนรอบลาวสตาร์ vip ให้ห้ากับหนึ่งนะครับผลที่ออกแปด เจ็ด เก้ากับเจ็ด ศูนย์นะครับอันนี้ก็ไม่มานะครับพี่ๆเนาะต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับที่สลับก็คือว่าเนี่ย หนึ่ง หกนะครับผมมาให้รอบบ่ายนะครับรูดหนึ่งเนาะแล้วเน้นด้วยนะครับหนึ่ง หกส่วนเจ็ดนะครับเนาะเนี่ยเจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์นะครับ มาให้หวยลาวสตาร์นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกจริงๆนะครับสลับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับชื่นชอบยังไงนะครับแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่นะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านเสี่ยงโชคของเบาหลองนะครับเนาะเข้าไปทักทายสอบถามกันได้นะครับผม สำหรับหวยลาวสตาร์วันนี้นะครับผมได้ สายวิ่ง ผมให้ไปที่เลขห้านะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผม ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งแปดนะครับ สามตัวผมให้ไปที่ห้าหนึ่งแปดนะครับ วันนี้ขอให้มาเนาะอย่าสลับกันก็พอแล้วนะครับพี่ๆสลับกันแต่เมื่อวานนี้ไม่เอาเนาะขอให้มาตรงๆก็แล้วกันนะครับ นี่เลยนะครับผมชอบแปดเนาะขอให้มานะครับ ลาวสตาร์ vip นะครับลาวสตาร์ vip ผมให้วิ่งไปที่เลข แปดนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่นะครับผม สี่ศูนย์นะครับ สี่เจ็ด สี่เก้านะครับ แปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดเก้านะครับพี่พี่ สามตัวผมให้ไปที่แปดสี่ศูนย์นะครับผม นี่เลยนะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับผมหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ vip นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆเพราะว่าแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับวันไหนมาก็มาปังๆเนาะวันไหนหลุดก็หลุดเงียบๆเลยนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกับสวัสดีครับ